ช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ บริเวณพื้นที่รอยต่อระหว่างกรุงเทพและนนทบุรีค่ะ หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะ แต่ว่าน้ำไม่สามารถระบายลงคลองได้ เนื่องจากว่าระดับน้ำในคลองเลยจุดวิกฤตไปแล้วนะคะ ติดตามรายละเอียดจากคุณรัตยาเรืองขจรมีรายงานสดเข้ามาเชิญค่ะ
ค่ะคุณวรรณสาคะหลายหมู่บ้านในซอยสามัคคีนะคะจังหวัดนนทบุรีตอนนี้เรียกว่าสาหัสค่ะเพราะว่าจากฝนที่ตกหนักเมื่อวานนี้นะคะจนถึงขณะนี้ก็พบว่าระดับน้ำลดลงเพียงเล็กน้อยเนื่องจากคลองนะคะที่อยู่ในซอยนี้ค่ะน้ำไม่สามารถระบายออกไปทางเจ้าพระยาได้ นี่คือสภาพน้ำที่ท่วมอยู่ภายในชุมชนประชาชื่นอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีค่ะหลังจากมีฝนตกหนักมากนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ทำให้มีน้ำท่วมสูง 40-50 เซนติเมตรและเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเกือบทุกหลังภายในชุมชน วันนี้พบว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่นี่นะคะก็ใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากและรถเล็กนะคะในพื้นที่นี้ก็แนะนำว่าไม่ควรสัญจรนะคะเพราะว่าระดับน้ำค่อนข้างท่วมสูงค่ะส่วนใหญ่ก็จะพบเป็นรถกระบะแล้วก็รถตู้ขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ยังพบว่ามีประชาชนต้องเดินลุยน้ำออกมาซื้อหาอาหารและบ้านบางหลังค่ะต้องอาศัยอยู่ที่ชั้น2เนื่องจากบ้านอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมพื้นที่ชั้น1จนอยู่ไม่ได้พร้อมกับบอกว่าปกติพื้นที่ตรงนี้นะคะหากมีฝนตกน้ำก็จะท่วมอยู่เป็นประจำแต่ก็บอกว่าระดับน้ำไม่เคยท่วมสูงขนาดนี้นะคะและที่นี่ปี54น้ำก็ไม่ท่วม โดยวันนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาอพยพผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านน้ำท่วมออกไปอยู่ภายนอกเป็นการชั่วคราวก่อนค่ะเพื่อความปลอดภัยและประชาชนส่วนหนึ่งนะคะก็จัดเวรกันมาเฝ้าที่ตะแกรงทางน้ำไหลเนื่องจากพบขยะมาอุดตันทำให้น้ำระบายได้ช้าเนื่องจากชุมชนที่นี่นะคะติดกับคลองบางตลาดขณะนี้ระดับน้ำก็สูงเกินจุดวิกฤตค่ะไม่สามารถระบายออกไปทางเจ้าพระยาได้เพราะขณะนี้ระดับน้ำเจ้าพระยาในพื้นที่นะคะก็มีระดับสูงเจอทั้งน้ำเหนือแล้วก็น้ำหนุนค่ะ ค่ะนอกจากพื้นที่ชุมชนที่นี่นะคะยังมีรายงานว่าในซอยสามัคคีนะคะยังมีน้ำท่วมอีกหลายจุดไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านประชานิเวศ3รวมถึงในพื้นที่นนทบุรีนะคะที่เมืองทองธานีก็พบว่ายังมีน้ำท่วมสูง 10-20 เซนติเมตรอยู่ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นด้านหลังนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะก็มีเรือนะคะแล้วก็ประชาชนที่อพยพขนข้าวขนของนะคะออกไปอยู่ข้างนอกเป็นการชั่วคราวเนื่องจากยังไม่ไว้วางใจสถานการณ์ฝนในช่วงเย็นวันนี้ค่ะคุณวรรณิสาค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณรัตยาค่ะ